ถ้าหากทางนำชีวิตของชนชาวมุสลิมคือคัมภีร์อัลกุรอาน ทางนำชีวิตของเด็กๆทุกคนก็คงจะหนีไม่พ้นครูอาจารย์ เพราะฉะนั้นถ้าหากเราได้รับความรู้และการดำเนินชีวิตจากแม่พิมพ์ที่ดี ก็จะสามารถก้าวเดินบนเส้นทางที่ดีได้
ผมในช่วงเด็กๆนะครับตั้งแต่จำความได้เนี่ยไปเรียนเนี่ย ก็คือว่ามีศาสนาแทรกอยู่แล้ว คือ part แรกเด็กๆเนี่ยเรายังไม่เข้าใจศาสนาเท่าที่ควรใช่ไหมเราก็แค่บอกว่าเราเป็นมุสลิมนะเราไม่กินมั่วเราไม่กินหมูใช่ไหมเราไม่ดื่มสุราเราไม่กินเหล้าให้มันเมาอ่ะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้เที่ยวแต่ทีเนี้ย ไอ้ part ตรงเนี้ยเราขาดการอธิบายผมมองว่าเราจะต้องอธิบายด้วยเพื่อนเก่าสมัยประถมมัธยมเนี่ยบางทีจะชวนไปกินเหล้าบางทีจะชวนไปนั่งในร้านที่ไม่ถูกต้องเหล้าเนี่ยคือสุรามึนเมา พอดื่มแล้วมึนเมาก็บาปบางคนชอบเล่นสี่คูณร้อยบางคนต้องกินยาแก้ไอผสมโค้กผสมอะไรเพื่อให้เกิดความมึนเมาแต่กลัวบาปเพราะว่าหนึ่งหยดของมันเนี่ยทำดีผลบุญเนี่ยไม่ได้สี่สิบวันแต่ไม่ได้หมายว่าห้ามไม่ต้องละหมาดนะเพราะว่าละหมาดเนี่ยมันเป็นฟัดดูถ้าไม่ทำบาปก็ทำแค่ไม่บาปแต่ว่าไม่ได้ผลบุญทีเนี้ยพวกเขาไม่เข้าใจก็จะทำเป็นกินเหล้าใช่ไหม ทีนี้ก็ต้องมาสอนผู้รู้ต้องมาสอนว่าอะไรคือเหล้า เอออะไรคือเหล้าอะไรคือสุรา ไม่ใช่ว่าแค่เขารู้ว่าแค่เหล้ากับสุราคือไอตัวน้ำเมาอยู่ในขวดไม่ใช่นะเหล้ากับสุราคือสิ่งมึนเมา ในเขาบอกชัดเจนเลยในฮะดีษว่าสิ่งไหนที่ส่วนมากของมันทำให้มึนเมา นะ ส่วนมากของมันทำให้มึนเมานะส่วนน้อยของมันก็มึนเมาด้วยเอ้ยส่วนน้อยของมันก็ฮารอมด้วย นะครับส่วนน้อยของมันก็บาปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วไอ้สิ่งนี้มันรวมกันแล้วมึนเมาคุณไปกินหน่อยๆ คุณแอบไปกินให้นิดๆไม่ได้เพราะงั้นแล้วสิ่งตรงเนี้ยเราต้องสร้างความเข้าใจก่อนอันดับเริ่มแรกพอถ้าเขาเข้าใจเขาจะ แล้วเขาเป็นเพื่อนเราใช่ไหมเขาก็จะเริ่มถามในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจอธิบายง่ายๆอ่ะว่าหมูไม่กินก็พระเจ้าสั่งนะมันสกปรกมีพยาธิชนิดนึงอันอย่างเงี้ยอันอย่างเงี้ยเราอธิบายแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยบางอย่างเขาก็ไม่รับเพราะว่าเขาไม่ได้อยากจะรู้เฉยๆในเรื่องของศาสนาจริงๆอ่ะเขาแค่อยากจะรู้ว่าทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นเท่านั้นเองเพราะงั้นถ้าเราจะเอายกอัลกุรอานยกฮะดิษอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของจริงๆหลักฐานเนี่ยเขาก็ไม่เขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วคือเขาแค่อยากจะรู้ว่าทำไมเราทำอย่างนั้นเองแล้วเขาก็จะพอใจแค่เหตุผลถามว่าคนที่อยู่ที่บ้านที่มีเป็นมุสลิมและมีเพื่อนเป็นกาเฟสที่ไม่ใช่มุสลิมนะเป็นคนต่างศาสนิกเนี่ยนะครับกาเฟสคือต่างศาสนิกเนี่ย ผมผมพูดกาเฟสไม่มีใครว่านะเพราะเราอธิบายว่ากาเฟสคือคนต่างศาสนิกคนที่ไม่ใช่มุสลิมเท่านั้นเองเรียกกันมันไม่ใช่คำรุนแรงอะไรเลย พอเราบอกเงี้ยเขาเข้าใจใช่ป่ะเขาเข้าใจเขาก็จะไม่จะไม่จะไม่โกรธเคืองจะไม่อะไรเหมือนกับบางคนเนี่ยบางบางบางที่เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยอย่าไปเรียกคนกาเฟสเลยมันแรงมันไม่แรงเพราะเขาไม่ได้รับถืออัลลอฮ์ไง เขาก็คือกาเฟสก็ถูกอยู่แล้ว
สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความผิดพลาดและความขัดแย้งต่อกันนั้น ก็เพราะความไม่เข้าใจ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจและยอมรับกัน ก็จะต้องสร้างการเรียนรู้ขึ้น ซึ่งการเรียนรู้ที่พบเห็นเป็นพื้นฐานที่สุด ก็คือความรู้ที่ได้จากในรั้วโรงเรียนนั่นเอง
พ่อเราเป็นครูแม่เราเป็นครูป้าเราเป็นครูอาเราเป็นครูน้าเราเป็นครูเราก็ต้องมาเป็นครูเพื่อช่วยเหลือกิจการที่บ้านง่ายนิดเดียวแต่ว่าไอการสอนตรงนี้มันอยู่ มองว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์ที่เราเคยเจอมากกว่าเราชอบที่จะให้คนอื่น อย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่จะให้กับคนที่จะรับมันต่างกันนะอิสลามถึงสอนให้เป็นมือบนไม่ใช่มือล่างเพราะว่า คิดง่ายๆเลย เวลาคุณไปไหนเนี่ยคุณให้เงินคนอ่ะคนที่รับเงินจากคุณอ่ะ บางทีคุณจำไม่ได้หรอกว่ารับเงินจากคุณแต่ถ้าคุณเป็นคนให้คุณจำได้เสมอแล้วคุณเคยให้นี่เคยช่วยคนนี้ มันทำให้ติดตาแสดงว่าไอ้ความสำคัญของผู้ให้กับผู้รับมันต่างกันไอ้ผู้ให้เนี่ย มันจะตาตึงมากกว่าคือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะช่วยหรอกแต่บางทีเนี่ยเราไปเนี่ยคนมีคนก็ แน่นอนมีคนเขาให้มาก่อนเราอยู่แล้วมีคนเขาอยากช่วยคนมีคนเขาจัดค่ายอย่างนี้มาก่อนเราเราไม่ได้เป็นผู้ริเริ่มนะไม่ได้เป็นผู้ทำบิดา บิดาคือผู้ริเริ่มอ่ะเราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเขาทำกันมาก่อนแล้วทำโครงทำค่ายทำมาก่อนแล้ว ทีเนี้ยพอเขาทำมาแล้วเนี่ยเราก็ไปเข้ากับเขาแล้วบางบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเป็นผู้รับเนี่ย เหมือนกับคุณเล่นหมากฮอตหมากรุกเนี่ยคุณเคยมาเล่นหมากฮอตแล้วเพื่อนข้างๆมันบอกเฮ้ยต้องเดินนี่ดิเดินนี่ดิอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าเก่งข้างกระดานไง แต่จริงๆแล้วตัวคุณ เล่นน่ะมันมองไม่เห็นแต่คนข้างๆมันเห็นแล้วเราเนี่ยเป็นคนเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยเราเป็นคนรับเนี่ยเรารู้ว่าควรจะได้รับอะไรมาก่อนแล้วเราใช้ตรงนี้มาใส่เข้าไปเราก็เลยเริ่มที่จะพัฒนาตัวเองมาเป็นผู้ให้บ้าง มาเป็นผู้ทำกิจกรรมบ้างหลังๆจากนั้นพอเราเริ่มแก่งกล้ามีความรู้คือสอนอะไรไม่ผิดอ่ะคือสำคัญมากเลยนะถ้าเกิดคนไม่มีความรู้เนี่ยศาสนาบอกเลยว่า นบีบอกว่านบีมุฮัมมัดบอกว่าถ้าเจ้ารู้เพียงหนึ่งอายะก็สอนเพียงหนึ่งอายะ คือรู้แค่นั้นให้แค่นั้นพอไม่ถ้ารู้มากกว่านั้นรู้มากกว่านั้นก็สอนมากกว่านั้นแต่ถ้ารู้แค่นี้แล้วดันไปให้มากกว่าเขาเรียกว่าไม่รู้แล้วชี้อันนี้ผิดมากเลย คนที่ไม่มีความรู้เนี่ย จะต้องศึกษาหาความรู้เรามีหลายบทนะไม่ว่าจะตั้งแต่ จงศึกษาความรู้ตั้งแต่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพสำหรับเรานะ แล้วก็บางอย่างเขาก็บอกว่าจงศึกษาความรู้ในเรื่องภาษานบีเนี่ยใช้ซอฮาบะห์เนี่ยศึกษาภาษาอื่นเพื่อที่จะไปเผยแพร่อันนี้เราก็เหมือนกันแต่คนที่มีความรู้และมีหน้าที่ให้ความรู้เนี่ยจะต้องศึกษาให้ถูกต้องก่อน เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคุณไปสอนผิดคุณมีปัญหาละ
การให้นั้นมีความสำคัญยิ่งต่อการขับเคลื่อนไปในทางที่ดี และสิ่งนี้มีคุณค่าอย่างสูงต่อกำลังใจและความศรัทธา แต่ทั้งนี้รูปแบบของการให้ที่สามารถสร้างประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนนั้น แท้จริงแล้วคืออะไร
ในอิสลามเนี่ยเราคุยกันไปแล้วว่าอิสลามเนี่ย ไม่ใช่แค่ศาสนาแต่เป็นระบอบการดำเนินชีวิตและมันมีสามข้อหะดีษบทนี้สามข้อเป็นหะดีษซอฮีฮ์ซอฮีฮ์ก็คือดีชัดเจนนะในเรื่องของสายรายงานในเรื่องของ การพูดที่ทุกคนรับรองนะครับบรรดาอุลามะก็คือบรรดาปวงปราชญ์ทั้งหลายในอิสลามรับรอง สามอย่างเขาบอกว่าแปลนะภาษาไทยก็คือว่าการงานของมนุษย์ของของคนเนี่ย จะสิ้นสุดลงเมื่อเขาตายยกเว้นสามประการหนึ่ง หนึ่งคือเรื่องของลูกหลานที่ซอและก็ลูกหลานที่ดี ก็คือขอพรให้ขอพรก็คือขอดุอาที่เราบอกกันขอดุอาขอพรจากใครจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอจากพระเจ้าหนึ่ง สองก็คือในเรื่องของการบริจาคทานบริจาคทานที่เป็นทรัพย์สินที่ยั่งยืนยกอย่างเช่นสร้างมัสยิด ซื้ออัลกุรอานใครอ่านกุรอานของเราใครมาละหมาดที่มัสยิดเราได้ผลบุญ จนแม้เราจะตายไปแล้วนะ สุดท้ายก็คืออิลมูความรู้ความรู้ตรงเนี้ยถ้าสมมติวันเนี้ยเราสอนในเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีนะคนที่รู้จากเราก็ไปสอนในเรื่องที่ถูกคนที่รู้จักเขานั้นก็ไปสอนเรื่องที่ถูกกลายเป็นธุรกิจธุรกิจความรู้ธุรกิจผลบุญ คิดง่ายๆก็เหมือนอะไรอ่ะเหมือนพวกลูกโซ่เหมือนกับพวกเอ่อ เอ็ม แอล เอ็ม พวกอะไรอย่างเงี้ย คุณได้จากคนนี้ให้คนนี้อีกคนนึงให้คนนี้อีกคนนึงให้คนนี้ ไม่มีจบสิ้น แม้คุณจะตายไปแล้วก็ตาม เพราะงั้นเนี่ยอิสลามเนี่ยมุสลิมทุกคนจึงมามีหน้าที่ในการเผยแพร่ ให้ความรู้ในสิ่งตัวเองมีไง เพราะมันผลบุญจะไม่จบสิ้นจนวันกิยามะห์ก็คือวันสิ้นโลก จนทุกคนในโลกตายหมดในดุนยาเนี่ยในโลกนี้ไม่มีชีวิตแล้วนะคุณจะได้ความรู้ถึงขนาดนั้นถามว่าคุณไม่เอาเหรอ
เงินยิ่งใช้ก็ยิ่งหมดไป แต่ความรู้ยิ่งใช้ยิ่งงอกเงย เพราะฉะนั้นเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากการงอกเงยของความรู้ เราก็ควรศึกษาอย่างถ่องแท้ และความรู้ก็จะออกดอกออกผล สร้างคุณค่าอย่างสูงสุดต่อสังคม
คืออิสลามเนี่ยละเอียดมากนะครับละเอียดตรงที่หนึ่งก็คือว่า ถ้าเรารู้ความลับคนอื่นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีเขาเรียกว่าฟิตนะห์คือสิ่งชั่วร้ายในสังคม รู้แล้วเนี่ยสมมติว่าเอ้ยไอ้บังนั่นไปซีนาซีนาคือการผิดประเวณีบาปใหญ่ นะต้องตอบัตตอบัตก็คือกลับตัวกลับเนื้อกลับตัวไม่ไปทำละ เฮ้ยนี่มันทำซีนานี่หว่าเฮ้ยไอ้นั่นมันไปครอบขโมยของรู้ไว้ตรงนี้เงียบ ถ้าแค่รู้นะไม่ได้เห็นว่าทำซีนาจริงนะไม่ได้เห็นนะแค่รู้ว่ามันเป็นข่าวลือหรือเปล่าอะไรเพื่อไม่ให้เกิดฟิตนะห์เงียบ ความลับบางคนที่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นยกตัวอย่างเช่นไอ้คนเนี้ยมันชอบทำอะไรพี่เลนพี่เลนที่ศาสนาแบบไม่เนี่ย แต่ว่าไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคนอื่นไม่ได้บาปด้วยมันบาปคนเดียวเราก็เงียบไว้ให้ไปตักเตือนเขาแล้วก็เงียบพอไม่ต้องไปโพธนาโอ้ไอ้นั่นมันชอบทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าอัลลอฮ์สอน พระเจ้าสอนอิสลามสอนว่าอะไรถ้าคุณปกปิดความรู้เอ่อปกปิดความลับไม่ใช่ความรู้ปกปิดความลับของเขา ในวันกิยามะห์หรือวันสิ้นโลก พระพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะปกปิดความลับคุณด้วยความรู้ทำไมจะต้องสอนเราไม่กักเพราะอะไรเพราะว่าอิสลามเนี่ยมีบทหนึ่ง คราวนี้เขาใช้กันเยอะก็คือบรรดาผู้ศรัทธาเป็นพี่น้องกัน นะครับบรรดาผู้ศรัทธาก็คืออินนะมันมุมินูนมุมินมุมินนะก็คือผู้ศรัทธา อ่าแล้วก็อิกวะก็คือเป็นพี่น้องนบีก็อธิบายซอฮาบะห์ถามว่าเอ้ยทำไมพี่น้องคืออะไร บอกว่าพี่น้องอ่ะก็คือ ส่วนที่อยู่ในร่างกายยกอย่างเช่นอะไรเพราะอย่างเช่นคุณขาขาด แต่คุณไม่สามารถคุณไม่สามารถเดินทางไปที่อื่นได้ แล้วมันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องบางที่ได้ด้วยเพราะว่าคุณมีปัญหาเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันเป็นส่วนสัมพันธ์กันและมุสลิมก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันทุกคนก็คือว่าเป็นเรือนร่างเดียวกันดังนั้นแล้วถ้าคุณดีคุณก็ต้องให้พัฒนาให้ส่วนอื่นของร่างกายคุณดีด้วย อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ให้แค่คุณดีคนเดียวคุณดีคนเดียวไม่มีทางอยู่ในสังคมได้ก็ต้องให้พี่น้องมุสลิมหลายๆคนดีขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนพัฒนาพร้อมกัน อิสลามเนี่ยไม่ได้ให้ทำแล้วก็ค่อยมาคิดแต่ให้คิดก่อนแล้วทำก็คือเป็นหะดีษ ซอฮีฮ์ก็คือเป็นการบทเล่าที่ดีนะครับเป็นรายงานที่ถูกต้องก็คือ อินนามันอามาลูบินเนียตนะแท้จริงการกระทำขึ้นอยู่กับเจตนาสมมติว่าวันนี้ผมจะทำ ทักษะการเป็นผู้นำ เพื่อสร้างเสริมทักษะการเป็นผู้นำผมให้เล่นเกม เกมก็คือ เกมนะงูกินหางทีนี้มันให้อะไรอ่ะกิจกรรมงูกินหางบอกว่าฝึกความเป็นผู้นำใช่ไหมหนึ่งก็คืองูเนี่ยมันมีหัวเดียว มันไม่มีสองหัวหรอกงูสองหัววิ่งมั่วใช่ป่ะ หัวเดียวและคนที่ตามก็ต้องตามให้ได้ไม่ไม่ให้หลุดหลุดนี่คือแพ้ ดังนั้นแล้วมันสื่อถึงการที่ว่าเราจะต้องตามผู้นำ ตามให้ถูกตามให้ได้ มันเกี่ยวกับศาสนาเหมือนกันประวัติศาสตร์นบีนบีเคยโดนคอลิดคอลิดบินวาลิดซึ่งภายหลังมาเป็นซอฮาบะห์ มาทำให้นบีฟันหักในสงครามอูฮุด พวกคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะเข้ามาโจมตี เขาก็มาโจมตีข้างหน้านบีสั่งให้พลธนูของนบีอยู่บนภูเขา เพื่อที่จะโจมตีหลังจากนั้นเนี่ยคอลิดบินวาลิดเห็นเนี่ยเขาอ้อมภูเขาไป อ้อมภูเขาไป ไอ้พวกนั้นไม่รู้ พวกพลธนูก็ลงมาเพราะว่าเหมือนกับชนะแล้วเพราะข้างศัตรูข้างหน้าแพ้หมดแล้วก็ลงมาจะเก็บข้าวเก็บของแต่นบีสั่งไม่ให้ลง จนสุดท้ายคอลิดบินวาลิดเนี่ยอ้อมมาข้างหลังสำเร็จแล้วก็เข้ามาตีมุสลิมแตกนบีฟันหักเลยจากสงครามนั้นนี่ชี้เห็นว่าการไม่ตามผู้นำไม่เชื่อผู้นำไม่ทำตามที่ผู้นำได้ริเริ่มไว้
ต่างคนต่างที่มาก็ย่อมผ่านประสบการณ์ดีร้ายแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นหากอยากจะให้เข้าใจและไปสู่จุดหมายเดียวกันแล้ว รูปแบบของการให้ หรือรูปแบบของความรู้ที่จะส่งมอบ ก็ต้องคู่ควรเหมาะสมกับการเรียนรู้ของบุคคลนั้นๆ
บทเรียนของอิสลามคืออะไรบทเรียนการทำความดีของอิสลามคือว่า คุณจะต้องทำความดีเหมือนกับคุณจะตายในวันพรุ่งนี้ ง่ายๆ ใช่ไหมฮะถ้าคุณจะตายพรุ่งนี้คุณจะต้องทำความดีที่สุดนะแต่ถ้าคุณจะทำงานเหมือนกับคุณมีชีวิตเป็นนิรันดร์ทุกสิ่งทุกอย่างกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าอิสลามได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเราได้คิดไหมเราได้สอนให้เด็กของเราคิดไหมแค่นี้ ผมที่เนี่ยมีพี่น้องหลายคนที่เขาสอนเด็กจบไปใช่ไหม เด็กบางคนเนี่ยโคตรเฮี้ยวเลย เฮี้ยวมากไม่เรียนเราก็ต้องไปตามต้องไปดึงมาสุดท้ายวันนี้บางวันกลับมาเป็นผู้จัดการโรงงาน เป็นเจ้าของกิจการกลับมาสวัสดีโอ้โหเพราะอาจารย์เท่านั้นแหละครับที่ไม่ผมมีวันนี้อย่างเงี้ย ได้วันนี้เพราะครูให้ ได้วันนี้เพราะผู้ใหญ่ไม่ได้ทอดทิ้ง การให้เรื่องศาสนาเนี่ยเป็นการปูพื้นปูทางไม่ใช่ในวันนี้คุณจะมีความรู้ อ่ะคิดเป็นแต้มแล้วกันง่ายหน่อย จะมีความรู้ร้อยหนึ่งเลยเต็มเลยไม่ได้ไม่มีไม่มีใครทำได้ ในวันนี้คุณค่อยๆสร้าง แต่ถ้าคุณจะไปให้วันนู้นเลย เหมือนกับบางคนเนี่ยนะเขาหักดิบ บางคนก็คือว่าไม่เคยมีความรู้เลยพอโป้งเดียวเจอจุดที่เขาจะเปลี่ยนเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นปึ๊กจากศูนย์เป็นร้อยเลยอะไรเงี้ยคือความศรัทธานะไม่ใช่หมายถึงความรู้นะขึ้นมาเป็นร้อยเลยแล้วเขาก็เริ่มปฏิบัติมันก็มีบ้าง ทีนี้เราดูจากอะไรเราดูจากศาสนาเหมือนกันนบีสอนเนี่ยซอฮาบะห์เข้ามาคุยโอ้ท่านรอซูล สิ่งไหนจะทำให้ฉันได้ขึ้นสวรรค์รอซูลบอกจงอย่าโกรธ จงอย่าโกรธจงอย่าโกรธต่อไปอย่างนี้เฉพาะคนนี้นะอีกคนหนึ่งมาถามรอซูลทำยังไงจะให้ขึ้นสวรรค์ทำดีกับมารดาทำดีกับมารดานั่นแสดงว่าหะดีษบทนี้สอนอะไรสอนให้รู้ว่าการสอนของแต่ละคนมันต่างกัน ไม่ใช่ว่าวันนี้คุณหักหักทีเดียวเลยได้ ไม่ใช่ทุกคนนะครับ แสดงว่าเราจะต้องค่อยๆให้ค่อยเป็นค่อยไป สำหรับหลายๆคนเนี่ยมันได้ บางคนเนี่ย พอหักปั๊บ แตก เขาเรียกไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากมันแหกมันแหกมันแตกหมดเลย แต่บางคน มันได้ก็เรื่องของได้คนไม่ได้เนี่ยแหละทำยังไงอะจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นจนตายเหรอไม่ใช่ฉะนั้นวันนี้เราถึงต้องค่อยๆสร้างจากเด็กขึ้นไปไงค่อยๆสร้าง เขาบอกว่ามีคำพูดของกรุงโรมกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวแต่จะบอกให้ว่า อิสลามเนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงประสงค์ให้มีจักรวาล ก็ได้แล้ว แต่พระองค์ไม่ใช่ พระองค์ค่อยๆทำให้กลุ่มก๊าซมารวมและระเบิดออก ทำไมอ่ะเพื่อจะสอนให้มนุษย์รู้ว่า มนุษย์ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ภายในวินาทีเดียวเสี้ยววินาทีเดียวทำไม่ได้ นี่คือบทที่เรียนที่สอนเลยอัลลอฮ์นะสามารถให้โลกมาอยู่ดีเป็นโลกเป็นจักรวาลเลยก็ยังได้ทำไมไม่ทำอ่ะ พระองค์ต้องการสอนแต่มนุษย์นั้นต้องใคร่ครวญเพราะงั้นวันนี้เราถึงต้องค่อยเริ่มจากเด็กพัฒนาขึ้นไปเรื่อยและเขาจะค่อยๆเป็นค่อยไปตามสติปัญญาของเขาอยากให้ผู้รู้ทุกคนทุกเรื่องนะ สอนและอธิบายอย่างละเอียด
ความรู้และการเล่าเรียนนั้น หลายคนอาจตั้งความคาดหวังถึงโรงเรียนที่ดี และวุฒิการศึกษาที่สูง แต่ทว่าความจริงแล้ว ความรู้เราสามารถหาได้จากทุกที่ และสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้คนพบทางนำที่ดี อย่างในคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเอง
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
การเรียกขานอัลกุรอานว่า คัมภีร์ อาจเป็นการจำกัดความเข้าใจของผู้คน ที่มีต่ออัลกุรอานไว้เพียงสิ่งที่ถูกเอ่ยขานในพิธีกรรมทางศาสนา แต่เป้าประสงค์ของอัลกุรอานถูกประทานลงมาไม่ใช่เช่นนั้น การพิทักษ์รักษาคุณประโยชน์และคุณงามความดี แห่งความเป็นมนุษย์ต่างหากเล่า ที่ทำให้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งพื้นฟ้าและแผ่นดิน มอบคัมภีร์นี้แก่มวลมนุษย์ เพื่อปกป้องรักษาให้คุณธรรมความดี คงอยู่กับพวกเขาในทุกด้านมุมของชีวิต อันเป็นความดีงามที่มนุษย์มักเพิกเฉยทั้งโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
กุรอานเนี่ยถูกประทานมาในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี แล้วก็ประทานลงมาเนี่ยไม่ได้ประทานมาทีเดียวทั้งเล่ม แต่ว่าค่อยๆทยอยประทานลงมาตามความจำเป็นตามความต้องการของสถานการณ์ นะครับในแต่ละช่วงเวลา เพราะฉะนั้นนะครับคัมภีร์กุรอานเมื่อถูกประทานมาบางครั้งหนึ่งวรรคหรือหนึ่งอายะบางครั้งสองสามวรรค หรือสองสามอายะบางครั้งอาจจะประทานมาทั้งบทคือทั้งซูเราะห์แต่เป็นซูเราะห์สั้นๆนะครับซึ่งทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะจดจำได้ แล้วก็เมื่อมีการจดจำแล้วเนี่ยนะครับก็มีการทบทวนกันในการละหมาด นะครับนั้นตลอดเวลา ยี่สิบสาม ปี นะครับอายะห์ต่างๆของคัมภีร์กุรอานที่ถูกประทานมาเนี่ยจะถูกอ่านครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เวลาที่พระคัมภีร์กุรอานจะประทานลงมาเนี่ย พระคัมภีร์กุรอานเป็นตัวสาร และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ประทานสาร และผู้รับสารล่ะ ก็คือมนุษยชาติ และพระคัมภีร์กุรอานประทานลงมาที่ไหน ประทานลงมายังสังคมอาหรับก่อนชาวอาหรับ ซึ่งสังคมในเวลานั้นเป็นอย่างไรสังคมในเวลานั้นก็จะบรรลุถึง ความล่มสลายอย่างสมบูรณ์แบบ ตกลงถ้าเราไปมองดูสังคมเมืองเมกะหรือมักกะในเวลานั้นน่ะ ในเรื่องชีวิตเป็นยังไงไม่มีการคุ้มครองชีวิต การรบราฆ่าฟันหรือสังหารชีวิตไม่มีคือแปร หรือกฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมานั้นเป็นการตั้งกฎเกณฑ์ ไปตามอัตตาตนไปตามนับสูตน หรือมีการสังหารคือนำเอา ลูกสาวเนี่ยไปฝังทั้งเป็น ก็โดยที่สิ่งที่สังคมปรุงแต่งกันขึ้นมาว่าอะไรดีอะไรไม่ดีสังคมไปปรุงแต่งว่าการมีลูกสาวไม่ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ปั๊บคนในสังคมก็เอาลูกสาวไปฝังเพราะฉะนั้น อัลกุรอานจะต้องถูกประทานลงมาเพื่อคุ้มครองชีวิตนี่ไง ในเรื่องทรัพย์ ผู้คนก็ไม่รู้เลยว่าการหากำไรจากดอกเบี้ยเนี่ยเป็นการเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์อย่างไร นี่คือสังคมเมกะหรือการคุ้มครองชีวิตเช่นสุขภาวะของชีวิตไม่รู้เลยว่าอาหารใดเนี่ย เป็นอันตรายต่อชีวิต นั้นพวกเขาก็จะกินสัตว์ที่ตายเองหรือในเรื่องของสติ การดื่มดื่มสุราเพราะฉะนั้นในเมืองเมกะเนี่ย การดื่มสุรา หรือ วงตระกูล คนในเมกะคือในมักกะเนี่ยก็จะแต่งงานกันโดยไม่มีขอบเขต เช่น พี่ชายเสียชีวิต บรรดาผู้เป็นน้องชายก็จะรีบตรงไปที่บ้านของ แม่ม่ายที่เป็นเป็นพี่สะใภ้ และใครไปถึงก่อนก็จะเอาผ้า โยนไป เพื่อให้ไปคลุมตัวนางไว้หรือโดนตัวนางผ้าของใครไปโดนตัวนางก่อนก็จะได้เป็นสามีของนางคนต่อไป คนในเมืองมักกะ ไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นธรรมะ ธรรมะที่รู้ก็คือสิ่งที่คนเมกะปรุงแต่งขึ้นมา นั่นจะเป็นที่มาแห่งการประทานกุรอานในเมกะ
มีคนมาถามท่านนบี ในบางเรื่องแต่ท่านนบีเนี่ยท่านจะไม่ตอบเองท่านจะรอให้อัลลอฮ์เนี่ย ตอบ ผ่านทางท่านยกตัวอย่างง่ายๆมีชาวอาหรับมาถามนะครับว่า เมื่อผู้หญิงของเรามีประจำเดือนเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร เมื่อเราเข้ารับอิสลามแล้วเพราะว่าในสมัยก่อนหน้านี้นะครับชาวอาหรับเนี่ยเวลาภรรยาของตัวเองมีประจำเดือนเนี่ยก็จะออกจากบ้านไปเลยไม่กินไม่นอนไม่วิสาสะด้วยจนกว่า ภรรยาตัวเองจะหมดประจำเดือนแล้วถึงจะกลับมาบ้าน ทีนี้เมื่อว่าเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ยนะครับชาวอาหรับก็มาถามท่านนบีว่าเราจะปฏิบัติอย่างนี้ต่อไปไหม นะครับอัลลอฮ์ก็ประทานโองการมาให้แก่ท่านนบีบอกว่าถ้าพวกเขาถามเจ้า เรื่องของประจำเดือนก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกแต่ว่าไม่ต้องออกจากบ้านให้อยู่กับภรรยาเพียงแต่ว่าไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเมื่อถูกประทานมาทางนี้บรรดาสาวกนี้ก็จดจำแล้วก็ไปบอกต่อ
ในสภาวะนี้ของเมืองเมกะเนี่ยต้องมี คนดี ผู้ประเสริฐที่สุดในบรรดาผู้คนในสังคมในเวลานั้น ที่จะขึ้นมารับ สารคือตัวอัลกุรอาน ที่มีเนื้อหาสาระ สืบมาจากคัมภีร์แต่ก่อนๆ แต่จะเป็นเนื้อหาอันบริบูรณ์ ที่ชะรีอะห์นี้และธรรมะนี้ ลงมาในเวลาที่โลกมนุษย์นั้นได้พัฒนาสิ่งต่างๆมาอิ่มตัว ตกผลึกดีกว่าอิ่มตัวตกผลึกและจากการตกผลึกนี่แหละเป็นการพัฒนาต่อยอดอย่างไม่รู้จบ
ห้าด้านของชีวิต ที่อัลกุรอานพิทักษ์รักษาไว้เป็นประจักษ์พยานที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งนี้ไม่ได้มีบทบาทเพียงในพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น อัลกุรอานเป็นมากกว่าคัมภีร์ที่ศักดิ์สิทธิ์แต่คือวิถีชีวิตที่ต้องยึดมั่นและปฏิบัติตาม